สวัสดีนะคะเพื่อนๆน้องบีมาธนาคาร เดี๋ยวจะไปซื้อของนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะเดินไปว่าจากธนาคารเนาะ ไปร้านบีเนี่ยมันไกลไหมนะเพื่อนนะเดี๋ยวเอานี้ลงก่อน เดี๋ยวพาเดินไปนะเพื่อน บ้านบีเดี๋ยวไปตรงนู้น นี่ บ้านบีอยู่ตรงนู้นเนาะเพื่อนเนาะ ตรงเลี้ยวเข้าไปนะเลยสุดมุมนั้น นี่เป็นแบงค์นะบีมาธนาคาร เดี๋ยว พี่จะเดินไปร้านนะคะเพื่อนจะเดินไปกับบี ฝนตกนะคะเพื่อนวันนี้นะ นู่นบ้านบีตรงฝั่งนู้นนะเดินเข้าไปฝั่งนู้น ก็จะเดินไปร้านนะคะเดินไปได้หลายทางนะคะเพื่อน เดินมาทางนี้เงียบไม่ค่อยมีรถ หนาว เดินมาทางนี้มันจะอ้อมนะคะเพื่อนเนาะแต่ถ้าเดินมาจาก ที่มีผู้หญิงเดินมานั่นน่ะจากบ้านบีมันจะใกล้ เดินดึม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 มาเลยหรือไม่งั้นบีก็ เดี๋ยวให้คนเดินผ่านก่อน ฝรั่งฝนตกเขาก็ไม่กางร่มนะคะเพื่อนบีก็เดินกางร่มอยู่คนเดียวเนาะ นี่ถึงแล้วนะเพื่อนนี่แหละ ร้านนะคะเพื่อน เปิด 11 โมงนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดู นี่นะคะเพื่อนดูเห็นไหม เข้าไปข้างในค่ะเพื่อนก็เป็นร้านบีเนาะ นี่ มอแกน ตรงนี้เป็นบ้านเพื่อนบีเห็นไหม เพื่อนบีเขาขยันนะเพื่อนปลูกผักปลูกอะไรอย่างงี้เนาะ ใหญ่บึ้มเลย นี่เพื่อนเห็นไหมต้นอันนี้นี่ที่บีปลูกนะ เพื่อนรู้ไหมใช้เวลา7 ปีนะที่มันโตขนาดเนี้ย บีจะเล่าให้ฟังนิทานก่อน เพื่อนนะคะเพื่อนข้างๆเนี่ยเดี๋ยวบีให้ดูนะคะ เขาทำอะไรรู้ไหมเพื่อน เขาเหมือนเขาป่วยทางจิตเนาะเดินด้วยคุยด้วย แล้วกลางคืนเนี่ย เขาก็เอาน้ำร้อนนะคะเพื่อนมารดใช่ไหม <laughs> แล้วบีก็เปลี่ยนมันหลายครั้งมากเลยไอ้ต้นไม้แถวเนี้ยบีต้นไม้แถวเนี้ยบีก็ ฝืนมันเนาะบางต้นไม้อันไหนมันทนนะมันติดแล้วมันก็ทนนะ มันเพื่อนๆก็จะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ มันก็จะต่างชนิดกันเนาะเพราะว่ามันตายค่ะเพื่อนบีก็เอาต้นนู้นต้นนี้มาเปลี่ยนเนาะ7 ปีนะคะเพื่อนเนี่ย ที่ว่าบี <laughs> เอามาเปลี่ยนมันโรคจิตนะคะเพื่อนเนี่ยไฟจริงๆมันจะมีไฟกลมๆนะเพื่อนโซลาเนาะบีเอามาใส่เขาก็ถอดไปแล้วไปทุบทิ้งทุบอะไรหมดเลยนะเดี๋ยวบีจะให้ดูนะคะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้เนาะเพื่อนเนาะ ตรงนี้นะคะเพื่อนเมื่อก่อนนี้มันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ข้างบนนั้นนะ ข้างบนนะเพื่อนเนาะมันจะเป็นบ้านคนอยู่ เขาอยู่ข้างบนนั้นนะเพื่อนเนาะที่ร้านเราอยู่ตรงนู้นไงเพื่อน ร้านเราอยู่ฝั่งนั้นนะเนี่ยเดินทางเดินเข้าไปถูกไหม เขาก็เอาน้ำร้อนน่ะมารดสงสารต้นไม้บีเนาะ <laughs> ถึงแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตบีเนี่ยที่บีมาเก็บเห็ด ไปแล้วเด้อเพื่อนๆนะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจบีบีนะคะหนาวมากเลยบีจะมา นั่นแหละบีจะมาเก็บเห็ดเพื่อนเก็บในซูเปอร์มาร์เก็ตไปแล้วจ้ะ จากบ้านบีมานี่ถ้าเดินตรงมาตรงนู้นที่รถวิ่งไปก็ แป๊บเดียวมาถึงเนาะบางทีบีก็ขับรถสปอร์ตบีมาเลย รถสปอร์ตคือจักรยานนะคะเพื่อนนะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะเพื่อน